เบ้ย หยังมาขึ้นนำกันเป็นหมู่เลยครับ
เลี้ยงเป็นแถว
พุ่นยาวไปฮอดพุ่นเลยครับ
อุ้ย นี่พี่น้อง
อันนี้เป็นผลของที่ว่าฝนบ่ตกโดนครับ
นี่ดิมันเก็บมา
นี่เลยน้องอิ๋ว เป็นก้อนอยู่ครับ ยังมาขึ้นปานมาพวงองุ่นเลยครับนี่
พอได้เก็บ
<laughs> พุ่นน่ะ
บ่พอแล้วเพื่อนพี่น้องหลายเลยเลยจ้ะอุ้ยเสียงรถบอกว่าสิสวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วด้วยจ้าพี่น้องจ๋าห่างหายกันไปหลายมื้อเลยพ่อพี่น้องจ๋าฝนตกพ่อแม่พี่น้องนี่บัดนี้ก็เริ่มมีแดดแล้วจ้ะหลังฝนตกก็บ่เป็นหยังไปได้นอกจากมาเลาะหาเห็ดเด้อจ้ะมาบัดนี้ อัน ฝนตกแล้วล่ะ เอาก็สิมาเลาะเก็บเห็ดจ้ะบัดนี้ โอ้ยเป็นช่อเลย เห็ดเผิ่งขมพ่อพี่น้อง น้องอิ๋วห่างหายหน้าหายตาไปหลายมื้อเลยติดฝนจ้ะไปเลาะทั่วเบิดกับนั่นคาแต่ลบฝนฝนตกกระถ่ายบ่ได้นะพ่อพี่น้องเนาะเบิ่งช่อแรก ดอกน้อยๆก็มีมันหาจะเริ่มขึ้นนี่จ้ะมันต้องดอกน้อย
เด้
มันยังน้อยมันยังเริ่มขึ้นอยู่เดี๋ยวก็สิเว้นไว้
เป็นให้ผู้ใหญ่ก่อนครับ
แม่จ้ะ
สามดอกเลยครับ
ตามแล้ว
แม่น
รู้ว่าหน่อยหลายปานใดนี่ เขามากันนี่ เอาเลยจ้ะ ช่อเลย โอ้หลายอยู่ด้วยนี่เพื่อนฟิล์ม
คร
พอัได้เก็บอยู่ด้วยนี่
บ
นี่ดอกใหญ่เพิ่นก็มี พี่ เรียงเลย
มาลุยเลยครับ
มดกะกัด ไม่ได้เก็บหลายมือเป็นจังไดแน่นี่ มันเป็นมือสั่นๆเซนๆได้นี่
มือสั่นบ่ <laughs>
ทางอื่นเพิ่นเก็บเด้เนาะพี่น้องภาคใต้ปีนี้ อัน เฮ็ดมาลาจ้ะ เฮ็ดมาลาหมูออกรอบที่แล้วออกน้อยนึงพอได้เก็บ นี่น้ำมาหลายแล้วบัดนี้ของจริงเลยเด้อ เบิ่งกันยาวๆเด้อบัดนี้เด้อ
หาโลดนั่นเนาะแม่นครับ
ของแท้มาแล้ว นี่ผ่านคลองน้ำอุ้ยพี่น้องน้ำท่วม ไหลถากถากถากเลย ปีนี้ฝนมาละ
มารอบนี้ฝนแห้งคักครับ
น้ำหา แม่น้ำหากระเต็มห้วยเต็มหนอง เกือบสิ้นเดือนมิถุนาปีนี้ ภาคใต้เฮา ดอกใหญ่
อยู่เลยครับ
ไปแต่งเนาะ อ้าว งามจัง ดอกน้อยๆเพิ่น โอ้ยดอกนี้
สมบูรณ์เลย
อ้วนตุ๊บเลย พี่น้องบางดอกก็เอาได้แล้วบางดอกก็เพิ่นก็ยังน้อยเฮาก็สิเว้นไว้นะจ๊ะ เยอะ
ขึ้นน้ำกันเป็นหมู่เป็นก้อนเลยครับ
อีว่ารอบนี้เพิ่นสิขึ้นหลายกว่ารอบที่แล้วอีก เพราะรอบที่แล้วอยู่นี่บ่ค่อยหลายเนาะพี่ฟิล์มเนาะ
แม่นครับ
เพราะปีที่แล้วเรามาเก็บอยู่นี่เยอะมากจ้ะ
บัดนี้ละเพิ่นได้น้ำหลายแล้ว
แม่ เหมือนน้ำยังบ่ถึงอะรอบที่แล้ว รอบนี้แหละของแท้ แต่ว่า ดอกน้อยๆไปก็หลายๆ หาก็ขึ้น ก็สิเว้นไว้ นี่ นี่ เปิดลองดู เอาได้หรือยัง โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ยังน้อยอยู่ เอาได้เป็นบางดอก เว้นไว้
เว้นไว้ให้เพิ่นใหญ่ครับยังมาเก็บ
ได้หน่อยนึงจากพ่อพี่น้องผลงาน ไม้นี่ เดี๋ยวมันออกหลายอยู่แต่ว่าเพิ่นยังดอกน้อยๆพ่อพี่น้องเดี๋ยวอีกสักมื้อสองมื้อจังพากันมาเบิ่งใหม่แต่ว่าสิพากันไปเลาะเบิ่งไม้ต่างๆนะจ๊ะ
ยังน้อยอยู่ครับแม่น ครับ
ไปเบิ่งอีกสองไม้ ว่าสิแบบใดแต่ว่าไม้นี้ยังน้อย ไปจ้ะ มาพ่อพี่น้องพากันมาอีกไม้นึง
ป๊าดเต็มเลยครับ
มาแบบนี้โอ้เบิ่งมันขึ้นนี่นะ
โอ้ย
<laughs> เบิ่งเบิ่งเพิ่นขึ้นนี่นะ <laughs> อะไรปะ อ้าว ดอกคือสวยเพิ่นขึ้นแน่นใช่ปะพี่ฟิล์ม
ติดหากนำเด้ มีหากนำครับ มันสิเป็นหากหญ้าคา
งามเนาะเป็นช่อเลย
แม่น
ดอกพอดีเลยจ้ะ ไม้นี้เพิ่นอยู่ข้างถนนปกติน้องอิ๋วมาแต่ละเทื่อบ่เคยทันเพิ่นเลย นี่เพิ่นไกลทางเพิ่นเห็นเพิ่นก็แวะเก็บเนาะจ้ะ
แม่นครับ
แบบนี้เพิ่นอยู่ข้างถนน มารอบนี้เราต้อง เอาเลยดอกพอดีงาม นี่
พู้น ขึ้นเป็นก้อนเป็นหมู่อยู่ครับ
มันก็ขึ้นเป็นก้อน
เบิ่งเต็มเลย
ว้าดเนาะ พี่พิมพ์
ป๊าด
เป็นหมู่เป็นหมู่เลย หมดบะ
แม่น หมดโลเลครับ
เอา หัวเพิ่นคือไอเนี่ย
หลุดง่ายเนาะ
หลุด บึบ นี่
เออเป็นก้อน
บางดอกก็เปื่อยละ
แม่นครับ
เปื่อยฝนบ่ได้เปื่อยหยังดอกจ้ะ
มันถูกน้ำ
เดี๋ยวเราค่อยไปเลือกเอาอยู่นั่นอีก นี่ ค่อยไปเลือกเอา เบิ่งเพิ่นขึ้นเลย
อือฮึ ข้างล่างมีดอกหนึ่งด้วยนะ
อ๋อ นี่ยังไม่ได้ขึ้นไปเบิ่งข้างบนเลยเด้นี่ โอ้
แค่ข้างหน้านะครับนั่นนี่ <laughs> เต็มเลย
มดกระไร
ใครอยู่บ่เป็นมดกัดเนาะ
แม่นจ้ะ เดี๋ยวค่อยไปแต่งขายอยู่เฮือนอีกให้พี่น้องเก็บไปก่อน เอาเก็บ ไปก่อนเก็บไปก่อน
ดอกน้อยๆครับนี้
ไต่มือหลายโพดอ่ะ เธอกับคนลุกได้มันหลายโพด
<laughs>
มันบกัดก็จริงอยู่เด้
เป็นตาย้าน
มันไต่เยอะๆเยอะๆมันกระจักกระจี้อยู่เด้ คุณจ้ะ นี่จ้ะ มันยังน้อยเนาะ ตาสะออน
นี่ดอกพอดีแซ่บเลยนะครับนี่
อันนี้ละแซ่บพอดีแซ่บ
<laughs>
เป็นเนินเนาะจ้ะเก็บยากนิดนึง
แม่น
ฮะ บ่ค่อยถนัดเลย คนก็สิไหลลงเด้ โอ้ยบีบมือ
เต็มเลยครับมึงนี่
พอได้เก็บ พอได้เก็บเรื่อยๆพอได้เจอเรื่อยๆเอา ดอกบอกมันยังขึ้นอยู่ โอเค คุณจ้ะ ตัวใดน้อยแห้งๆเขาก็สิเอาไว้ด้วยจ้ะพ่อพี่น้อง เอาไว้โลดมันเอาบ่ได้มันน้อยโพด แต่อันใดเอาได้เขาก็เอา
จงไว้ก็บ่เหลือครับ <laughs>
ใครเห็นก็มาเก็บแบบเขา
แม่น
รุ่น เพิ่นเห็นเพิ่นก็เก็บคือเฮานี่แหละ
เสียงรถแล่น
เสียงรถเนาะ
แม่นครับพี่น้องอิ๋ว
ไปพี่ ดอกก็ได้พอดีแซ่บแล้วนี่ พอดีบ่ขมปานใด โอ้
ขึ้นนำหน้าผาเนาะ
ย เพิ่นยังน้อยนี่นะ มันถ่ายเพื่อพี่น้องเบิ่งนี่มันยังน้อย เป็นตุ่มเป็นตาอยู่โอ้ย คันว่ามาทันก็ได้เก็บถ้ามาบ่ทันก็บ่ได้เก็บเด้อ
แม่น มาบ่ทันก็เสร็จเพิ่นครับ อยู่ข้างทางนำเนาะ
แม่นจ้ะเอาก็บ่ได้มันน้อยโพด เลือกเอา
เบิ่ง เต็มเลยครับ
เฮ้ยเบิ่งพี่มึง มันเอาบ่ได้น่ะ มันน้อยแฮง หาก็พอไปจี้ไปจี้ออก
แม่น
พอจะเป็นเชือก แต่ออกหลายแฮงถ้าเพิ่นดอกใหญ่นี่ได้หลายแฮง โอ้ยมด
อืม
เยอะมาก แต่มดโอ้ย ทางใหญ่ๆนะ เป็นหยังมันต้องอยู่นำมดเนาะ
แม่น หมดอยู่ทุกที่เลยครับ
นี่ โอ้ยช่อใหญ่ สิมักอยู่นำฮังมดจ้ะ
แม่นครับ นี่เลย อุ้ย
ช่อบักใหญ่ เบิ่ง สวยมาก ขึ้นก่อนหมู่เบิ่งทรงแถวนี้เนาะ
แม่น
ดอกใหญ่ก่อนหมู่ โอ้ ข้างบนนี่ ก็เป็นช่อ
เป็นก้อนเลย
เจอเรื่อยๆ ขึ้นเป็นก้อนเป็นกลุ่ม
แม่น
ผู้ข้างบนก็ได้ ก็พอได้เก็บอยู่เด้อมื้อนี้ มันยังน้อยอยู่ ฝนหากะเซาเด้ ฝนเซาก็มาเลย ฝนตกติดต่อกันหลายมื้อแฮงจ้ะ บางพื้นที่จนน้ำท่วมละ ภาคใต้ ยามเพิ่นบ่มีก็บ่มีเนาะ บัดยามมาก็หลายโพด น้ำท่วม
แม่นครับ
แบบใด บางสิบ่มีความพอดีเนาะ แถวนี้เยอะอยู่จ้ะ แต่ว่าออกห่างๆกัน ดอกเพิ่นหลายอยู่ แต่ว่าห่างๆกัน เห็นแต่หัวเพิ่นนี่ประจีประจออยู่นี่ โอ้ นี่ๆ
น้อยๆ ฮากไม้
อยู่นำฮากไม้
หมดครับ
มาอยู่ห้องมดโย่งอันนี้ มดโย่ง
เออ หมด
เรียงเป็นแถว
พุ้นยาวไปฮอดพุ้นเลยครับ เอ้ย ดอกนี้งามเนาะ
สงสัยขึ้นก่อนหมู่เนาะ
แม่นครับ
บ่ค่อยได้เห็นดอกบานๆใหญ่ๆเลย ปกตินี่ พุ้น นี่อยู่เห็นอยู่ข้างล่างคุณพี่ฟิล์ม ลงไป มันจะได้ปะนะ
ระวังมือเด้อ จับแน่นๆ
โอ้ ลงมาข้างล่างแล้วเยอะมากเลยเนี่ย ไปข้างบน ผู้ใต้กอไผ่ผู้ก็มี ใส่หลายแล้วอ่ะ นี่
ดี
นี่พ่อพี่น้อง มันมาขึ้นหม่องเก็บง่าย กล้องระวังไหลลงมาเด้อ
ครับ
เห็นบ่นี่ โอ้ย ลงมาได้บ่ล่ะ กล้อง ถ้ามันไหลก็ต้องลงมา พุ้นเห็นแต่หัวอยู่ข้างล่างพุ้น พุ้นในป่าไผ่พุ้น เบิ่งดู ม่วงอุลุอุลุอยู่ในป่าไผ่พุ้น เดี๋ยวค่อยขึ้นไปเก็บ
มันเคลียร์ใบไผ่ข้างหน้าหม่องนี้ออก
มันบ่ออก
โอเค
หมุนเอาเด้อตากล้อง คนเก็บก็ยากอยู่เหมือนกัน
เอาเต็มหมดเลย
ว้าว นี่แหละ ประโยชน์ของฝนก็ได้ อยู่กับถ่าฝนถ่าฝนพ่อพี่น้องได้เก็บเห็ดแล้ว ไลค์กดแชร์ให้น้องอิ๋วหน่อยเด้อ มัน
อย่างเงี้ย
มีอีกบ่
นี่
เดี๋ยว เกือบบ่ได้เมื่อนำกัน
<laughs>
ถอดกุญแจรถเหรอบ่พี่ฟิล์ม
ครับ
เดี๋ยว เป็นคำที่น้องอิ๋วถามตลอด ต้องเตือนกันพ่อแม่พี่น้อง อันตรายมากเลย เห็นไหมคะ
หานั่งเจ็บหานั่งเจ็บเปล่าหลายก็ลืม
สวดก็ต้องทักที่จริงมาเก็บได้อันครึ่งป่านั่นแหละหากระทักกัน คำว่าลืมกะเพิ่นขับไปประเฮงแล้วเนาะพี่ฟิล์มเนาะ หาก็มาถาม มึงดูนี่เต็มหมดนี่
แม่นครับขึ้นเต็มหมดเลย
เพิ่นยังน้อยๆนี่ ก็อยากให้ไว้ก่อนเนาะน้อยโพดพี่เอาดอกใหญ่ๆพี่ มาลักคักดิพี่อุ้ย แผ่นอยู่พี่จ้ะ ไปทีละนิด ทีละนิดทีละนิด โอ้ยนี่ สิลืม เห็นแน่ เนมเห็นอยู่ไหมเนี่ย
เห็นอยู่ครับ
ตามให้ทันเด้อ <laughs> คนเก็บไปเร็วโอ้ไปเฟรมเบิ่งช่อนี่
ปาดมันน่ะ
ออกลายครับ นะ เป็นหมูอยู่
นี่เลยน้องอิ๋ว มันน่ะเป็นก้อนอยู่ครับ
แนมไปก็เต้ไปเบิ่เนาะ เอาใกล้ๆก่อน ตะกล้องอย่าฟ้าไปก่อนเด้อ
ปาดน้องอิ๋ว
ยังอีก
พุ่นเห็นบ่พุ่น
สิได อุ้ยปาดไปเบิ่งใกล้ๆเนาะ
ปาด ยังมาขึ้นปานมาเพาะองุ่นเลยครับนี่ <laughs> พุ่นน่ะปาด
มานี่ก่อนมานี่ก่อน อุ้ยมาเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน ฟ้าวไปหม่องพุ้น เห็นก่อนแล้ว
โอ้ยมือสั่น
ตาสะออน <laughs> คักขนาด อุ้ยหลายดอก พุ่นน่ะ สวย อุ้ยข้างล่างผู้เอาได้ก่อนดี
ของถึงก่อนน้องอิ๋ว
มาข้างบนก่อนแล้วค่อยไปข้างล่างทีเดียวนะจ๊ะ
แม่นครับ
ดูนี่ ช่อนี่ จักสิไปทางใดก่อนเลย ตะกล้องระวังเหยียบเด้อ เนาะมาข้างบนก่อนเนาะ
แม่นครับ
นี่ช่อนี่ เตรียมตัวเด้อ เตรียมตัวปาดเด้อสิเปิดให้เบิ่ง คนเก็บปาดก่อนแล้ว เอาเด้อ
เนี่ย เฮ้ย อย่างมันขึ้นน้ำกันเป็นหมู่เลยครับ
คักขนาดพ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่ เป็นได จวด โอ้ย
ติดกันเป็นก้อนเลย
เต็มมือ มือคนเก็บก็จะแม่นน้อยน้อย
เห็ดก็ใหญ่ครับ
จ้ะ
เห็นเป็นก้อนเป็นหมู่ใหญ่ๆ
เต็มไม้เต็มมือ อยากได้แต่ดอกสำนี้แหละน้องเอ๋ย เบิ่งไปนี่
มันเสียวจังไดครับบัดนี้
<laughs> ตีลังกาเอาได้รุ่นนี้แบบนี้ จะได้ล่ะ
<laughs>
น้องอิ๋วตีลังกาเอา
อันนี้ได้กลุ่มเก็บเห็ดของแท้ครับนี่ <laughs>
ที่ไหนนะตะกร้าเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงให้น้องอิ๋วจัดแจงตัวเองดีๆก่อน มาพี่น้อง ลงมาแล้วบัดนี้ ลุย เด็กบัดนี้ เก็บถนัดเลย ถ่ายมุมเดียวเลยพี่ฟิล์ม
แม่นครับ
นี่จ้ะ คักขนาด พาดเอาแบบนี้เลยจ้ะ คุณเนาะทางผู้แม่นเบิดเลยบ่นะ
แม่นครับ หาอย่ามา
เบิด เบิ่งมันเป็นคูน้ำไปพี่น้อง ลงมาเก็บในคูน้ำเลย
นี่เบิ่งก่อนนี่ครับ มาวันนี้น้องอิ๋วดอกใหญ่ๆ
มือมาขึ้นน้ำคูน้ำดีแล้วแหละรีบไป
แม่นครับ
คนอื่นบ่เห็นเราเห็น ดี ขึ้นมาแล้วจ้าพี่น้อง ข้างล่างก็ได้เก็บเรื่อยๆ มันกำลังขึ้น
ก่อนอยู่ไปถ่ายเพิ่นใหญ่ก่อนครับ
มันสิออกในป่ากฐินนรงค์เด้อจ้าพี่น้อง กฐินนรงค์ อุ้ย พี่น้อง
อ๋อ
ความรู้สึกซ่าบ่พี่ฟิล์ม
<laughs> อันนี้เป็นผลของที่ว่าฝนบ่ตกโดนครับ
เขา นี่ดิมันเก็บมาไว้แบบตกที่เอ็นออกทีเดียวเนาะ
แม่น เพิ่นอักไว้ดันทางออกทีเดียว
แม่น โอ้ย เมื่อกี้ก็เห็นทางนี้
เอ๊ะ
เห็นอยู่เด้ออันนี้เด้นี่เด้
จักดอก
ดอกเดียว จักแล้วยังไม่ได้เบิ่งเลย มาเบิ่งผลงานเฮามื้อนี้กันจ้ะ นี่พอได้เก็บ บ่พอแล้วพ่อพี่น้องหลายเลยเลยจ้ะ โอ้ยเสียงรถบ่ว่าสิเป็นไม้ใดก็ติดรถเบิดพ่อพี่น้องอยู่ข้างทางเบิด รถวุ่นวันวุ่นวันเลย
<chuckles> แม่นครับ
เอาคลิปนี้กันลาพ่อพี่น้องก่อนกันละกันเด้อจ้าหลังจากห่างหายกันไปหลายมื้อมื้อนี้ก็หมานสุดๆหลังที่ฝนตกหลังจากฝนตก <laughs> วันนี้ก็สิหมานกันรัวๆเลยจ้ะพ่อพี่น้องเพราะว่าได้ฝนและเห็ดก็สิเริ่มออกนะจ้ะให้พอได้เก็บเนาะเอาละจ้าคลิปนี้กันลาพ่อพี่น้องก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้า
ครับ ตก
เมื่อย
หายใจก่อนเว้า <chuckles>
<laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ